ดาราหนุ่มเซอร์ไพรส์ ล่าสุดโผล่เวิร์คพ้อยท์หลังโบกมือลาหมอชิต หลังหมดสัญญากับวิกหมอชิต นักแสดงหนุ่มฝีมือดี บอสชนกันต์ เริ่มต้นเส้นทางฟรีแลนซ์ พร้อมส่งผลงานใหม่ให้แฟนๆ ได้ชมทันที ล่าสุด เจ้าตัวปรากฏตัวในรายการเกมโชว์สุดฮา กู๊ดบายตายไม่รู้ตัว ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม สำหรับนักแสดงหนุ่มบอส ชนกันต์ ฝากผลงานไว้ที่หน้าจอช่อง เจ็ด มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณผีที่รัก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รับบทแมนสวง น้ำซอสทราย สองพันห้าร้อยหกสิบ รับบททิว มัสยา สองพันห้าร้อยหกสิบ รับบทนพพรมหศักดิ์ไพศาล สารวัตรแม่ลูกอ่อน สองพันห้าร้อยหกสิบ รับบทนาวา คลื่นผีป่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับบทปอ ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับบทพัชนนท์ หมอบี โซเวรี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับบทชนาทิพย์สิริมันตรา เชน หลงกลิ่นจันทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับบทร้อยตำรวจโทตรีชัย ปัญจานุรักษ์ ตี เสาห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับบทยอดนางพญา เพลิงไพร สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับบทร้อยตำรวจเอกวันชาติวงศ์พินิจชาติ